นะครับสถานการณ์ตอนนี้วัคซีนก็ได้ฉีดกันแล้วในสหรัฐอเมริกาก็เริ่มมีการฉีดกันแล้ว ในอังกฤษก็เริ่มมีการฉีดกันแล้ว นะครับในผ่านเฟสที่สี่ไปเรียบร้อยวัคซีนของสหรัฐอเมริกาเป็นชาติแรกของโลกนะฮะ ที่สามารถนำมาฉีดให้กับประชาชนได้ประเด็นที่ผมย้ำอยู่เสมอ สหรัฐเอาโควิด สิบเก้า มาจากไหนล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ปีนะครับก่อนที่จะมีการระบาดในอู่ฮั่นอีกเพราะการที่จะได้ วัคซีนมาจะต้องมีการวิจัยผ่านถึงสี่เฟสไอ้สี่เฟสที่ว่าไอ้เฟสที่สำคัญคือต้องทดลองในคนหมู่มาก สหรัฐอเมริกาผ่านทั้งสี่เฟสมาได้อย่างรวดเร็ว นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับ ที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ คงจะหนี ไม่พ้นนะประเด็นร้อนๆโดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า มาดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนเลยนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างเกิดการจลาจลคนงานอาละวาดก่อการจลาจลปล้นสะดมโรงงาน iPhone แค้น ไม่ได้ค่าจ้าง นะครับ เจ้าหน้าที่ปราบปราม พวกคนงาน นะครับที่ออกมาอาละวาดก่อความรุนแรงและปล้นสะดมโรงงาน iPhone แห่งหนึ่ง ที่บริหารโดยชาวไต้หวัน ในภาคใต้ของอินเดีย โดยกล่าวอ้างว่าไม่รับค่าจ้างและแสวงหาผลประโยชน์ โดยจนถึงขณะนี้สามารถทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้จำนวนหนึ่งร้อยคน พวกคนงานที่ก่อการจลาจลในโรงงานบริษัทวิสตรอน อินโฟคอมนะครับ แมนูแฟคเจอริงในเมืองเบงการอนะครับ ศูนย์กลาง ไอ ที ของอินเดียนะครับปรากฏภาพวิดีโอที่เกิดความรุนแรงบนสื่อสังคมออนไลน์เป็น ภาพบานกระจกถูกทุบและ ถูกท่อนเหล็ก แล้วก็รถหลายคันนะครับ พลิกเอียงข้างนอกจากนี้ในคลิปยังแชร์บนโลกออนไลน์พบเห็นกล้อง วงจรปิด พัดลมหลอดไฟโดนเล่นงานได้รับความเสียหายมีรถคันหนึ่งถูกจุดไฟเผาด้วย นะครับก็มีรายงานว่าคนงานไม่ได้ค่าจ้างมาสี่เดือนแล้วแถมยังถูกบังคับให้ทำงานล่วงหน้า นะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็อลหม่านโดนรวบไปกว่าสามสิบคนนะครับจากเหตุ ฝ่ายหนุนฝ่ายต้านทรัมป์เกิดการปะทะชักมีดแทง กันเจ็บถึงสี่ราย นะครับมีการจับกุมกว่าสามสิบคน นะครับระหว่างการประท้วงในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐอเมริกาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังเกิดการปะทะ ระหว่างผู้สนับสนุนและต่อต้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะฮะเหตุการณ์จับกุมครั้งนี้มีต้นตาต่อมาจากผู้ประท้วงปะทะตำรวจเช่นเดียวกับการปะทะระหว่างบรรดาผู้สนับสนุนทรัมป์ และผู้สนับสนุน โจไบเดนในเมืองหลวงของประเทศนะครับจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่จับกุมได้ที่ ทั้งหมด สามสิบสาม รายถูกตั้งข้อหาต่างๆนานา ตั้งแต่ประทุษร้ายตำรวจทำร้ายร่างกายนะครับครอบครองอาวุธโดยผิดกฎหมายขัดขืนการจับกุมในสหรัฐอเมริกาก็วุ่นวายเช่นกัน อินเดียก็วุ่นนะครับในขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับของเอสวาตินี เสียชีวิต ข่าวโรงพยาบาลหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ อัมโบรเซนะครับดรามินี นายกรัฐมนตรีของ เอสวาตินีนะครับหรือสวาซีแลนด์ ซึ่งมีผลตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกเมื่อสี่สัปดาห์ก่อนถึงแก่อสัญกรรมด้วยวัย ห้าสิบสอง ปี หลังเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในแอฟริกาแอฟริกาใต้ ชาติเพื่อนบ้านจากการเปิดเผยของรัฐบาล นะครับเข้ารักษาตัวตั้งแต่เดือนธันวาคมหรือสองสัปดาห์หลังจากที่มีการตรวจ โควิด สิบเก้า ออกมาเป็นบวกและล่าสุดรัฐบาลได้แถลงข่าวเกี่ยวกับการอสัญกรรมของเขาในประเทศไทยก็มีคนดังเสียชีวิต นะครับเกิดขึ้นนะผมเคยเรียนไว้นะครับว่า ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากแล้วก็คนที่มีชื่อเสียงเนี่ยจะ มีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งก็ล่าสุดก็ชัยยาสะสมทรัพย์ ก็อดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขก็เสียชีวิตก่อนหน้านี้ก็หนึ่งท่าน อดีตรัฐมนตรีสาธารณสุขเช่นกันก็ได้เสียชีวิตลงไป นะครับก็จาก เหตุไม่สบายอีกท่านหนึ่งก็ไตวายชัยยาก็ป่วยเป็นไตวาย สถิติแม่นนะ ถ้าแม่นยำเชิงยุทธศาสตร์สิบสาม ธันวานะครับเป็นต้นไปแล้วก็อีกรอบหนึ่ง ยี่สิบห้าธันวาต้องระวังเป็นอย่างมาก ในขณะที่ทรัมป์และก็เพนจะได้รับวัคซีนเป็นคนกลุ่มแรกๆส่วน ไบเดน เฮริสนะยังไม่แน่นอน นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริการองและก็รองประธานาธิบดีไมค์เพนและเจ้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาวจะเป็นคนกลุ่มแรกๆ ที่ได้วัคซีนโควิด สิบเก้า ในการแจกจ่าย กรณีฉุกเฉินนะซึ่งเขาเตรียมไว้แล้วก็เริ่มแจกจ่ายกันแล้วเพื่อมั่นใจว่ารัฐบาลยังสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างต่อเนื่อง แหล่งข่าวระบุว่าบุคลากรในทำเนียบขาวและเจ้าที่บางคนสามหน่วยงานของรัฐได้รับการฉีดวัคซีนภายในสิบวันนับจากนี้ไป อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อมูลว่าทรัมป์จะเลือกฉีดวัคซีนทันทีหรือไม่เนื่องจากตัวเขาเองเคยติดวัคซีนโควิดเคยติดโควิด สิบเก้า และเพิ่งหายจากโรคได้ไม่นานด้านโจไบเดนผู้ นำสหรัฐอเมริกาคนใหม่แล้วก็สวเคมราเฮริสนะครับรองประธานาธิบดี นะครับรวมถึงคณะทำงานชุดเปลี่ยนผ่านของทรัมป์ยังไม่แน่ว่าจะรับสิทธิ์ ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นกลุ่มแรกๆด้วยหรือไม่นี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่ โควิด สิบเก้า นะฮะบางรัฐก็คลี่คลายรัฐที่มีประชากรมากที่สุดของ ออสเตรเลียยกเลิกคำสั่ง นะฮะห้ามการทำงาน นะครับคำสั่งทำงานจากบ้านหรือ work home work from home เนี่ยนะครับ ต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ใน New South Wales นะครับรัฐที่มีประชากรมากที่สุดของออสเตรเลียสิ้นสุดลงแล้ว นะครับหลักชัยอันน่ายินดีสำหรับประเทศแห่งนี้ มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่ำมากๆอย่างไรก็ตามหลายบริษัทยังคงมีแผนเตรียมการนะครับทำงานแบบยืดหยุ่นไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออสเตรเลียที่ผ่านมาเคยไปอันดับหนึ่ง ล่วงลงเพราะมีโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดภายในประเทศและควบคุมไม่อยู่จนต้องมีการล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งทำให้ไทยพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ ในขณะที่ทรัมป์ก็เบรกฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวก่อนใครๆนะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ Twitter นะครับบอกว่าให้เลื่อนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับเจ้าที่ทำเนียบขาวออกไปก่อนเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากสื่อมวลชนรายงานว่าเจ้าที่อาวุโสของรัฐจะได้รับสิทธิพิเศษฉีดวัคซีนก่อนใครภายใน สิบ วันจากนี้ก่อนหน้านี้แหล่งข่าวได้ระบุกับรอยเตอร์ว่าทรัมป์รองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์และเจ้าที่ระดับท็อปจะรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นกลุ่มแรกๆในโครงการแจกจ่ายวัคซีนฉุกเฉินเพื่อมั่นใจว่ารัฐบาล จะยังสามารถทำงานต่อไปโดยไม่สะดุดแหล่งข่าวผู้เปิดเผยบุคลากรในทำเนียบขาวและเจ้าที่บางคนจากสามหน่วยงานของรัฐจะรับการฉีดวัคซีนภายใน สิบ วันซึ่งต่อมาทรัมป์ก็เบรก นะครับหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมา ในขณะที่นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น นะครับอาจจะ จำกัด โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วัน ไข้กระตามรวมกระแสไข้หวัดนกระบาดสั่งฆ่าสัตว์ปีกกว่าหมื่นตัว รอยเตอร์รายงานว่านายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น นะครับโยชิฮิเดะซุงะ จะนั่งเป็นประธานการประชุมคาดจะเริ่มในโครงการสนับสนุนการท่องเที่ยวในความพยายามที่จะควบคุม นะครับการเพิ่มการแพร่ระบาดหลังประชาชนไม่พอใจการจัดส่งผล นะครับ ทำให้ความนิยมในตัวเขานะฮะผู้นำคนใหม่ตกต่ำลงในเวลาเดียวกันญี่ปุ่นก็ ออกคำสั่ง ฆ่าสัตว์ปีกไปแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัว เป็นการระบาดเกิดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จังหวัดนะฮะก็ตอนนี้เขาก็จะมีการจำกัดเพราะว่าตอนนี้ ไข้หวัดนกฮะ ตามมาติดๆเกาหลีใต้นะฮะปรากฏว่าต้องมีการสั่งปิด โรงเรียนในกรุงโซลแล้วก็ ปริมณฑล นะครับสกัดโควิด สิบเก้า ทางการเกาหลีใต้ สั่งปิดโรงเรียนในพื้นที่กรุงโซลและเมืองโดยรอบตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับหลังยอดผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มมา พุ่งสูงแซงตัวเลขพีคสุดในเดือนกรกฎาคมขอแพ้กุมภาพันธ์ โรงเรียนอีกแห่งหนึ่งในกรุงโซลได้รับคำสั่งให้เปลี่ยนไปใช้วิธีการสอนออนไลน์ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา <coughs> ซึ่งเป็นมาตรการคุมเข้มขึ้น นะครับก่อนจะถึงเฟสสามซึ่งจะหมายถึงการสั่งล็อกดาวน์ทั่วประเทศ นะครับรัฐบาลจะยกระดับการคุมเข้มสู่เฟสที่สามอย่างไม่ลังเล หากพิจารณาแล้วมีความจำเป็นแต่เราต้องปรับ รับฟังความคิดเห็นจากกระทรวงต่างๆ ตลอดจนฝ่ายบริหารท้องถิ่นและผู้เชี่ยวชาญเสียก่อนรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีซุงเซคยุนแห่งเกาหลีใต้ นะก็ได้อธิบายถึงมาตรการเหล่านี้เรื่องของล็อกดาวน์ ในขณะที่บริษัทผู้ผลิตถุงมือยางเบอร์หนึ่งของโลกพบคนงานติดโควิด สิบเก้า เสียชีวิตเป็นรายแรก นะครับช็อปโกฟนะครับผู้ผลิตถุงยาง รายใหญ่ที่สุดในโลกในมาเลเซีย <coughs> บอกว่ามีพนักงานเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เป็นรายแรก นะครับหลังจากที่ไวรัสได้แพร่ระบาดตามหอพักและโรงงานจนทำให้พนักงานติดเชื้อกว่า ห้าพัน คน ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าท็อปโก ได้ไล่ออกพนักงานชาวเนปาลซึ่งถ่ายรูปเปิดโปงนะครับพฤติกรรมเสี่ยงภายในโรงพยาบาลในโรงงาน ท็อปโกฟนะครับยืนยันว่ารอยยืนยันกับรอยเตอร์ผ่านอีเมลว่าพนักงานชาวเนปาลยี่สิบวัย ยี่สิบเก้า ปีมีอาการปอดอักเสบ <coughs> หลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เสียชีวิตลง แต่ผู้ตายทำงานอยู่ในโรงงานในเมืองกรังนะครับซึ่งอยู่ทางตะวันตกของกรุงกัวลาลัมเปอร์ มานานกว่า สอง ปีแล้ว นะครับซึ่งพนักงานของบริษัทนี้มีกว่า ห้าพัน คนมียอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นบวกถือว่าเป็น ซึ่งถือว่าเป็นคลัสเตอร์รายใหญ่ที่สุดในมาเลเซียโดยบริษัทระบุว่าพบผู้ติดเชื้อกลุ่มแรกตั้งแต่วันที่สองระหว่างนั้นก็มีเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับ ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับก็มีการเปิดโครงการติดตามระดับน้ำ ในเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงของจีน นะครับสหรัฐอเมริกาก็เปิดตัวแพลตฟอร์ม นะครับออนไลน์เพื่อติดตาม การแพร่ข้อมูลระดับน้ำในเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงของจีน โดยอาศัยข้อมูลดาวเทียมซึ่งถือว่าเป็นการเปิดแนวรบใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระหว่างสองชาติมหาอำนาจ แม่น้ำโขงซึ่งมีความยาว สี่พันสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรมีชื่อว่าล้านช้าง ในช่วงที่ไหลผ่านจีนก่อนจะไหลสู่ลงใต้ ในเขตพม่าลาวไทยกัมพูชาและออกสู่ทะเลที่เวียดนามโดยมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเรียกว่าเก้ามังกรก็ที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องน้ำขึ้นน้ำลง มีผลต่อการเกษตรกรมาโดยตลอด คราวนี้จะมีการใช้แอปพลิเคชันในการควบคุม <coughs> นะครับ ว่าดูนะครับว่าจะสามารถ ทำการเกษตรได้ช่วงเวลาไหนตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของแม่น้ำโขงเนี่ยจะมีปัญหาในช่วงหน้าแล้ง จีนเนี่ยไปตามทำแม่น้ำโขงไว้ นะขออภัยให้ไปทำเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงไว้ทั้งหมดทำให้จีนเป็นผู้กำหนดว่าแม่น้ำ นะจะไหลลงมาเมื่อไหร่ ประเทศที่รับความเดือดร้อนก็มีลาวพม่าไทยนะครับที่รับการเดือดร้อนจาก การปิดกั้นแม่น้ำโขงนะครับของจีนในครั้งนี้ ในขณะที่ครอบครัวอเมริกันนะก็ปรากฏว่าถูกไล่ลงจากเครื่องเหตุลูกสาววัยสองขวบงอแงไม่สวมหน้ากาก คลิปวิดีโอซึ่งมีการโต้เถียงกันอย่างกว้างขวาง บนสื่อสังคมออนไลน์ นะครับเป็นภาพครอบครัวของชาวสหรัฐอเมริกานะครับถูกไล่ลงจากเที่ยวบินของสายการบิน United Airlines นะครับ เหตุเพราะลูกสาววัยสองขวบของเขางอแงไม่ยอมสวมหน้ากากป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับอลิส เออร์บานโพสต์คลิปวิดีโอลงอินสตาแกรมบอกเล่าว่าเธอและสามี และลูกสาวกำลังบินออกจากเดนเวอร์ไปยังสนามบิน นานาชาติ นวกนะครับในเจอร์ซีย์ ตอนที่เชิญลงจากเครื่องบินสืบเนื่องมาจากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เธอบอกว่าเราถูกเตะลงจากเครื่องเพราะลูกสาววัยสองขวบไม่ยอมสวมหน้ากากเราพยายามแล้วเออร์บานเล่าผ่านคลิปวิดีโอทั้งน้ำตา นอกจากนี้แล้วเธอยังโพสต์ภาพวิดีโอ ภาพเหตุการณ์บนเครื่อง ซึ่งพบเห็นสามีของเธอพยายามเกลี้ยกล่อมให้ลูกสาวยอมสวมหน้ากากแต่หนูน้อยปฏิเสธ นะครับระหว่างนั้นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินรายหนึ่งก็เดินมาหา ครอบครัวนี้แล้วพูดขึ้นว่าสวัสดีครับท่านผมขอให้ท่านเก็บข้าวของสัมภาระลงจากเครื่องบินครับ สามีของเออร์บานถามไปด้วยความไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินว่าคุณล้อผมเล่นหรือเปล่านะครับคำตอบที่รับคือไม่ครับท่าน นะครับสามีของเออร์บานพยายามอธิบายว่าเขากำลังทำสุดความสามารถแม้กระทั่งถือหน้ากาก ปิดใบหน้าของลูกสาว แต่ลูกเรือยังยืนกรานคำเดิม ผมต้องขอให้คุณลงจากเครื่องบินลำนี้ครับ สามีของเออร์บานนะครับถามว่าเป็นแนวทางปฏิบัติตามปกติหรือไม่พนักงานต้อนรับนะครับบอกว่าถ้ากับคนที่ไม่ปฏิบัติตามก็ใช่ครับสามีของเออร์บานพยายามชี้แจงไม่สามารถปฏิบัติตามมาตรการโควิด สิบเก้า ของสายการบินได้เนื่องจากลูกสาวงอแง แต่ลูกเรือก็ยังคงยืนกรานคำเดิมคำสุดท้าย แล้วสุดท้ายเออร์บานและครอบครัวก็ต้องจำใจลงจากเครื่อง เออร์บานเขียนบรรยายเหตุการณ์ใน วิดีโอนะฮะ ที่โพสต์ลง อินสตาแกรม ว่าเธอและสามีมีแผนเดินทางไปพบปะเพื่อนๆกับครอบครัวในรัฐนิวเจอร์ซีย์เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และอยากพาลูกสาวไปชมต้นคริสต์มาสที่ถูกศูนย์ร็อกกี้เฟลเลอร์ นะครับ แต่ต้องมาติดแงกอยู่ใน โคโลราโดแทน ฉันไม่เคยสับสนเช่นนี้มาก่อนเลยในชีวิตทั้งนี้เออร์บานระบุบนอินสตาแกรมว่าเธอและสามีลูกสาวเคยบินมาแล้วสี่ครั้งนับตั้งแต่เกิดโรคระบาดเริ่มต้นขึ้น ก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรเธอเน้นว่าองค์การอนามัยโลกแนะนำว่าเด็กอายุห้าขวบไม่ควรถูกบังคับให้สวมหน้ากากอย่างไรก็ตามนะครับสายการบินระบุในถ้อยแถลงว่านโยบาย การสวมหน้ากากของ United Airlines บังคับให้ใช้ทั้งเด็กตั้งแต่ ต่ำสุดสองขวบด้วยสุดท้ายและก็ฝ่ายความปลอดภัยและพนักงานของเราคือเป้าหมายสำคัญที่สุดซึ่งนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงวางกรอบนโยบายต่างๆนะครับในนั้นก็รวมถึงการบังคับให้คนอายุสองขวบขึ้นไป สวมหน้ากากด้วย นี่ก็เป็นนโยบายนะที่กำลังเกิดขึ้น ในสหรัฐอเมริกาทำไมสหรัฐอเมริกาติดโควิด สิบเก้า เป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับคนเป็นพ่อเป็นแม่พอไม่ได้ไปก็น้อยนะเสียใจนะฮะพอเสียใจเสร็จก็เป็นที่มาของการโพสต์คลิปโพสต์ภาพบน อินสตาแกรม สาเหตุเกิดจากอะไรลูกร้องไห้ นะครับเด็กคนอื่นดูเด็กก็เราสงสารนะครับแต่กันเดียวกันก็ต้องสงสารผู้โดยสารด้วย คนที่ตัดสินใจ นะครับว่าไม่ให้ ไปต่อหรือว่าบินต่อหรือให้ลงจากเครื่องเนี่ยมันเป็นอำนาจของนักบินนักบินจะเป็นคนตัดสินใจแล้วก็ให้ลูกเรือทำการปฏิบัติตามก็สงสัยร้องอยู่นานไม่ยอมใส่ แล้วก็เกรงว่าจะเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดซึ่งเขาเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียเอาสองคนนี้ลงไปดีกว่า ไม่งั้นก็จะเกิดความวุ่นวายโดยภาพรวมโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับทะลุเจ็ดสิบสองจะเข้าเจ็ดสิบสามและแน่นอนฮะมุ่งเข้าสู่ แปดสิบล้านนะ เจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านตามลำดับ นะครับโดยภาพรวมนะครับสถานการณ์ตอนนี้วัคซีนก็ได้ฉีดกันแล้วในสหรัฐอเมริกาก็เริ่มมีการฉีดกันแล้ว ในอังกฤษก็เริ่มมีการฉีดกันแล้ว นะครับในผ่านเฟสที่สี่ไปเรียบร้อยวัคซีนของสหรัฐอเมริกาเป็นชาติแรกของโลกนะฮะ ที่สามารถนำมาฉีดให้กับประชาชนได้ประเด็นที่ผมย้ำอยู่เสมอ สหรัฐเอาโควิด สิบเก้า มาจากไหนล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง ปีนะครับก่อนที่จะมีการระบาดในอู่ฮั่นอีกเพราะการที่จะได้ วัคซีนมาจะต้องมีการวิจัยผ่านถึงสี่เฟสไอ้สี่เฟสที่ว่าไอ้เฟสที่สำคัญคือต้องทดลองในคนหมู่มาก สหรัฐอเมริกาผ่านทั้งสี่เฟสมาได้อย่างรวดเร็ว นะครับที่สำคัญก็คือว่านะฮะ ในประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นจีนทำได้แค่เฟสสามเพราะเพิ่งมาเอาข้อเอาข้อมูลมาแล้วก็เพิ่งมาได้แล้วเพิ่งมาทำแล้วมาศึกษาเฟสสี่ยังไม่ได้ทำเลย นะครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็เจอปัญหาคือกำลังทดลองเฟสสามอยู่กำลังจะเข้าสู่เฟสสี่นะฮะก็ปรากฏว่า มีผลข้างเคียงตามมาสำหรับคนที่เคยป่วยโควิด สิบเก้า มาก่อนเกิดอาการช็อกเลยทีเดียว นะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อจนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ น้ำพระทัยดึงน้ำทิพย์ ริบโรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระทัย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนา ว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ